เป็นอีกหนึ่งเมนูที่นัวๆแซ่บๆนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องงบน้อยอร่อยพุงขอจัดเมนูพื้นบ้านครับแซ่บๆนัวๆสูตรนี้ไม่ยากเลยครับ
ซุปหน่อไม้ค่ะ
ใช้หน่อไม้ที่ต้มใหม่ๆปรุงกับเครื่องสมุนไพรบ้านๆกลิ่นหอมรสเด็ดกินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ยิ่งดีครับ มาดูวัตถุดิบหลักกันก่อนครับ
หน่อไม้ต้ม
เราใช้1ถ้วยนะครับ หน่อไม้ก่อนนำมาใช้นะครับเราก็จะต้มกับน้ำใบยะนางแล้วก็ใบมะกรูด ต้มในน้ำเดือดนะครับ ใช้เวลาประมาณ 10-15 นาที เพื่อลดกลิ่นของหน่อไม้ครับเดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ติดเตาตั้งกระทะ พอกระทะร้อนแล้วก็จะใช้งาขาว 2 ช้อนโต๊ะ ลงมาคั่วก่อนครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับในการคั่วไฟแรงนี่เดี๋ยวงาจะไหม้ก่อน ใช้เวลาไม่นานครับ ตักออกจากกระทะพักไว้ก่อนครับ ต่อมาคั่วพวกหอมกระเทียมนะครับ เราก็จะคั่วพวกกระเทียมวันนี้ใช้1หัว หอมแดง4หัวครับคั่วก่อนพริกนะครับ เราก็จะคั่วให้หอมแดงกระเทียมก็มีกลิ่นหอมแล้วก็ยุบตัว จากนั้นก็เติมพริก วันนี้เราใช้พริก10เม็ดครับ ใช้ได้แล้วครับนำไปโขลกกันต่อเลยครับ เราก็จะนำงาขาวมาบุบพอให้แตกก่อนนะครับ ก็จะได้เพิ่มความหอมสำหรับเมนูนี้นะครับ ได้แล้วครับ ต่อมาก็พวกพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงก็โขลกต่อครับ ความละเอียดอยู่ที่ท่านผู้ชมชอบนะครับ ว่าชอบละเอียดมากละเอียดน้อย ก็จัดไปเลยครับ เราก็จะโขลกพอประมาณนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ขั้นตอนต่อมาก็นำหน่อไม้นะครับ ลงมาโขลกรวมกับพริกกับกระเทียมหอมแดงด้วยครับ เมนูนี้เราจะปรุงในครกเลยครับ ก็จะโขลกให้หน่อไม้เข้ากับเครื่องครับ พอเราตำได้เข้าที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ปรุงเครื่องเริ่มจาก
ข้าวคั่ว
ใช้1ช้อนโต๊ะครับ เพื่อความนัวและความหอมนะครับ
น้ำปลาร้า
3ช้อนโต๊ะครับ เติมลงไปครับ
ผงปรุงรส
1ช้อนชาครับ น้ำปลาเราจะไว้ตอนท้ายนะครับ เผื่อว่าน้ำปลาร้าเขาเค็ม จะได้แก้ไม่หายครับ เราเอาไว้ตอนท้ายครับ ตามด้วยงาขาวครับ ที่เราบุบพอแตกมาสักครู่นะครับ เพื่อเพิ่มความหอมใช้ทัพพีครับคลุกเคล้าผสมเลยครับ เติมประเภทผักครับ
ต้นหอม ผักชีใบเลื่อย
อย่างละ3ต้นครับคลุกเคล้าต่อครับ ตอนนี้กลิ่นหอมหอมข้าวคั่วหอมงาด้วย เป็นอีกหนึ่งเมนูที่นัวๆแซ่บๆนะครับ ชิมรสดูครับว่าขาดเหลืออะไรบ้าง จะได้เติมครับ เติมน้ำปลานิดนึงก็จบแล้วครับเมนูนี้ ถ้าท่านผู้ชมชอบน้ำแบบขลุกขลิกนิดนึงนะครับ ถ้าแห้งเกินไปก็ใช้น้ำที่ต้มหน่อไม้ครั้งแรกเลยนะครับ มา ผสมครับมาเติมครับ เดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันเลยครับ งบน้อยแต่อร่อยพุงจริงครับสำหรับเมนูนี้ หน่อไม้ต้มง่ายๆ แค่คลุกกับเครื่องก็แซ่บนัวได้ครับ ใครชอบเมนูบ้านๆแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า งบน้อยอร่อยพุงขอลาไปก่อน สวัสดีครับ